สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือแบบมารีวิวตัวคุชชั่นเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคนก็คราวที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเรารีวิวเป็นคุชชั่นตัวนี้เป็นคุชชั่น NOVO สีเขียวตลับเขียวตลับเหลี่ยมอันนี้นะคะ ทุกคนก็รีวิวไปแล้วนะคะ สามารถไปดูที่คลิปเก่าได้เลยนะคะ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นเนื้อแบบว่าเป็นเนื้อ matte นะทุกคนสามารถไปดูที่คลิปเก่าย้อนหลังกันได้นะคะ วันนี้เรามีคุชชั่นตัวใหม่แต่ว่าตัวใหม่ก็ไม่ได้ มันเป็นแบบตัวเดิมยี่ห้อเดิม แต่ว่าแบบคนละรุ่นกันนะคะ ทุกคนก็จะเป็นตลับกลมรุ่นนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบโด่งดังเหมือนกันนะจ๊ะตัวนี้ก็คือจะเป็นตลับกลมสีชมพูแบบน่ารักแบบนี้นะคะ ทุกคนภายในตลับก็จะแบบเหมือนเดิมนะทุกคนมันก็แบบเป็นตัวตลับมีพับมาให้นะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นแบบเนื้อคุชชั่นแบบนี้นะคะ ทุกคนเราก็ได้แบบทดลองใช้แล้วความที่อยากรู้ว่า2ตัวนี้มันต่างกันยังไงทุกคนเราก็ได้แบบมาทดลองใช้แล้วก็คือแบบทาบนหน้าแล้วนะคะ เรียบร้อย ด้านซ้ายมือนะคะ ทุกคนจะเป็นผลลัพธ์ของตัวตลับเขียวนะคะ แล้วก็ด้านขวามือของเรานะคะ จะเป็นผลลัพธ์ของตัวตลับสีชมพูเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ทุกคนผิวก็จะแบบได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นตลับเขียวก็จะมีความแบบอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าถามว่า2ตัวนี้แตกต่างกันยังไงนะคะ ทุกคนเราก็จะ แนะนำเป็นในความรู้สึกของเราเนาะก็จะมีความแบบตัวตลับเขียวอาจจะมีความแบบว่า matte กว่าปกปิดกว่านะคะ ทุกคนแต่ว่าจะให้ความ matte ไปเลยไม่น่าจะไม่มีความแบบเงาไม่มีความฉ่ำใดๆทั้งสิ้นคือเป็นแบบผิว matte ไปเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบแห้งนะคะ ผิวก็ยังแบบเป็นผิวที่แบบดีอยู่ แต่ว่ามันไม่ฉ่ำไม่วาวเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตลับสีชมพู ถ้าถามว่าแบบมันแตกต่างกันยังไงนะคะ ตัวนี้จะมีความฉ่ำมากกว่า จะมีความฉ่ำมีความเงา สังเกตได้จากแสงไฟที่อยู่ตรงแบบผิวเราข้างเนี้ยดูดิข้างเนี้ยมันจะมีความแบบความเงาความฉ่ำมีความเล่นแสงก็คือเราทาครึ่งๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนข้างนี้จะมีความเงาความฉ่ำมีความเล่นแสงแบบหันซ้ายหันขวามีความแบบแสงตกกระทบตรงบนใบหน้านะคะ แต่ว่าด้านเนี้ยคือจะมีความแบบ matte อันนี้ก็คือเป็นเงาปกติของผิวคนเราเนาะก็จะมีความ matte มากกว่านะคะ มีความ matte มากกว่าปกปิดมากกว่า ส่วนด้านนี้จะมีความแบบเบากว่าแล้วก็ให้ความเงาความฉ่ำนะคะ ทุกคนสังเกตได้เลยจะมีความแตกต่างกันอยู่เนาะ ตัวที่เราซื้อมาลองอ่ะมันเป็นสีเบอร์ 02 ทั้ง2อันเลยนะคะ ทุกคนถ้าถามว่า ส่วนตัวเราชอบอันไหนมากกว่าก็คือจะชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแบบหน้าเงาหน้าฉ่ำนะคะ ชอบความ matte แล้วก็ตัวนี้มันปกปิดได้ดีกว่าด้วยนะพวกรอยสิวอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วยเบลอได้ดีกว่าตัวนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบงานฉ่ำหน้าฉ่ำวาวอะไรเงี้ยก็คือแนะนำเป็นตัวตลับกลมนะคะ402ก็คือจะแบบเหมาะกับคนที่ผิวสองสีอะไรประมาณนี้นะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ ราคาถูกมากทุกคน2ตลับนี้ก็คือราคาพอๆกันเลยประมาณ 169 ถึง 189 บาทนะคะ ทุกคนสามารถไปซื้อได้ที่TikTok ก็ได้นะคะ ทุกคน Shopee อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีขายนะคะ ก็วันนี้ก็คือแบบมารีวิว 2 ตัวอยู่แล้ว เพราะว่าส่วนตัวเราอะสอง TikTok อะก็รู้สึกว่าแบบเออมันต่างกันยังไง 2 ตัวเนี้ยเพราะว่าแบบมันก็คล้ายๆกันเนาะแต่พอมาลองจริงแล้วคือก็ตัวเนี้ยจะเน้นในเรื่องหน้าเงาหน้าฉ่ำนะคะ ส่วนตัวนี้จะเน้นในเรื่องของความ matte ความปกปิดนะคะ ใครชอบแบบไหนก็สามารถไปหาลองกันได้เลยนะ วันนี้ก็คือแบบประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จบไปแล้วกับการรีวิวคุชชั่นนี่คือรีวิวแบบสั้นๆ ง่ายๆ อยู่ดีก็แบบว่าอยากจะแบบอัดคลิปรีวิวก็คือเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเลยจ้ะไม่ได้มีการเรียบเรียงอะไรเลยนะคะ ทุกคนอันนี้คือรีวิวจากแบบความเป็นจริงรีวิวสดๆจากการใช้งานจริง ๆ ไปเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะใครที่แบบว่าอยากให้รีวิวตัวไหนอีกสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ใครที่แบบว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้แนะนำหรือว่าปรับเปลี่ยนการถ่ายการอัดยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ